สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำขนมโบราณอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือขนมตาลนั่นเองค่ะ พิเศษก็คือสูตรนี้เป็นสูตรที่คุณแม่เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ แล้วเขาก็ทำขายตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ คือลูกค้าจะติดใจมากๆเลย กว่าจะได้สูตรนี้มาต้องขออนุญาตแม่หลายรอบเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่ยีสต์ค่ะ แล้วขนมนุ่มฟูไม่ยุบตัว เอาไปแช่ตู้เย็นค้างคืนก็ยังนุ่มอยู่นะคะสำหรับสูตรนี้วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันกันเผื่อใครนะคะ จะนำไปทำเป็นอาชีพสร้างเป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะคะก็ให้เราเตรียมไข่ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตีไข่กันก่อนนะ วันนี้นะคะเราจะไม่ต้องนวดแป้งเลยนะคะ แค่ใช้การตีกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ตีไข่แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ พอไข่ของเราเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำตัวเนื้อตาลมาใส่ค่ะ เนื้อตาลวันนี้ที่เราใช้ก็คือ ห้าสิบ กรัมค่ะ ตาลนะคะเป็นตาลที่เกิดมาแล้วนะคะ อันนี้แม่ส่งมาจากเมืองไทย ก่อนที่เราจะใส่ตาลลงไปนะคะ แนะนำให้ชิมก่อนนะคะ ว่าตาลของเราเปรี้ยวหรือเปล่า ถ้าตาลเปรี้ยวแนะนำให้เอาไปล้างน้ำ วิธีล้างน้ำนะคะ นั่นก็คือใส่น้ำลงไปแล้วก็คนตาลนะคะ แล้วก็ค่อยบีบน้ำออกค่ะ ให้เหลือแต่เนื้อตาลเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็ตีเนื้อตาลนะคะ ให้เข้ากับไข่ดีค่ะ ตีเร็วๆแรงๆเลยนะ ถ้าใครไม่มีตะกร้อมือก็สามารถใช้ช้อนส้อมได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นช้อนนะคะ คนนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันก็ได้ค่ะ สูตรนี้ไม่ยากนะคะ พอตีเนื้อตาลกับไข่เข้ากันดีแล้ว ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สูตรนี้หวานกำลังดีไม่มากนะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตีจนกว่าตัวน้ำตาลนะคะ เขาจะละลายดีแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำนมคาร์เนชั่น หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไป ใครไม่มีสามารถใช้นมสดตัวอื่นได้นะคะ หรือจะเป็นนมโรงเรียนก็ได้ นี่ค่ะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราจะใช้การตีเป็นหลักค่ะ พอเราตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปค่ะ แป้งข้าวเจ้าที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ หนึ่งร้อย กรัม แนะนำนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไปสัก สาม ครั้งนะคะ สำหรับแป้ง หนึ่งร้อย กรัม เพราะว่าเราจะได้ตีส่วนผสมให้เข้ากันง่ายขึ้น ถ้าเราใส่ลงไปพรวดเดียวเนี่ย ตัวแป้งนะคะ เขาก็จะจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ทำให้เราตียากขึ้น ส่วนผสมก็จะไม่เข้ากันนะคะ ขนมของเราก็จะออกมาไม่น่าทานแล้วก็ไม่ฟูนะ เราก็จะค่อยๆทยอยใส่ลงไปสักสามครั้งอย่างที่บอกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะ นี่ค่ะ เราค่อยใส่รอบต่อไปนะคะ พอใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ส่วนผสมของเราหนืดนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องตียากสักนิดนึงนะคะทุกคน ก็อาจจะต้องใช้แรงในการตีค่ะ ตีจนกว่าจะได้เนื้อแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกะทินะคะ มาใส่ลงไปค่ะ แล้วแม่ย้ำเลยนะคะ ว่ากะทิที่ใช้จะต้องเป็นกะทิตาอร่อยดีเท่านั้นนะคะ เพราะเขามีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมสะดวกในการใช้งานนะคะ แม่แกก็ใช้มานานแล้วนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้นะคะ ก็ตวงให้ได้ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ ในส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ อยู่ได้นานถึง ห้า วันเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำตัวกะทิเนี่ยมาทยอยใส่ลงในส่วนผสมของเรานะคะ แนะนำให้ทยอยใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ ค่อยๆใส่ตัวกะทิลงไปแล้วก็ค่อยๆคลายแป้งไปเรื่อยๆนะคะ กะทิเนี่ยเราจะทยอยใส่ไปสามครั้งนะคะ ก็จะใส่ไปแล้วก็คนไปแบบนี้นะคะ ยิ่งเราคนมากเท่าไหร่นะคะ ตัวขนมของเราเนี่ยก็จะมีความนุ่มฟูมากเท่านั้นด้วยนะคะหลังจากที่ใส่รอบสุดท้ายไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำผงฟูมาใส่ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน เนื้อที่ได้จะต้องแบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะนำแรปมาปิดไว้นะคะ พักแป้งและส่วนผสมของเราไว้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ หลังจากพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันดีค่ะ เผื่อมีส่วนไหนนะคะ ที่เขานอนก้นเนาะ แต่ถ้าของใครนะคะ ไม่ได้เนื้อแบบนี้ ถ้ามันหนืดเกินไปก็สามารถเติมน้ำกะทิหรือว่าเติมนมคาร์เนชั่นลงไปได้นะคะ ให้ได้เนื้อประมาณนี้ค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เราก็จะนำเขานะคะ ไปหยอดใส่ลงในกระทงได้เลยค่ะ ก็หยอดนะคะ ไม่ต้องเต็มมากหรือจนล้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาเนาะ แต่ก็เกือบเต็มประมาณนี้นะคะ พอหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำมะพร้าวขูดขาวค่ะ มาใส่ลงไปเป็นหน้าของขนมนะคะ ตัวมะพร้าวขูดขาวใครจะขูดฝอยขูดยาวขูดเส้นแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตัวมะพร้าวเนี่ยเราไม่ได้นึ่งมาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปนึ่งพร้อมขนมอยู่ดีเนาะ เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของใครที่ไม่มีตัวกระทงนะคะ หาไม่ได้จริงๆก็สามารถใช้ถ้วยตะไลหรือว่าถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ขนมตาลลงไปก็หยอดเกือบเต็มเลยค่ะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ก็หยอดมะพร้าวลงไปตามชอบได้เลยค่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมของเราทั้งหมดนะคะ ไปนึ่งบนน้ำเดือดนะคะ น้ำต้องเดือดนะคะ วางลงไปได้เลยค่ะ พอดีซึ้งมันเป็นซึ้งในตัวแบบนี้นะคะ ก็จะใช้วางในส่วนของตัวที่ไม่ได้ใช้กระทงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เราจะนึ่งเขาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ อย่าเปิดฝาเด็ดขาดนะคะ จนกว่าขนมจะสุกนะ เรียบร้อยค่ะ นี่ขนมของเราก็ออกมาฟูๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็จะนำเขาออกจากความร้อนนะคะ เราก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสูตรนี้นุ่มมากฟูมาก ไม่ยุบตัว แช่เย็นก็ไม่ยุบตัว confirm ค่ะ ใครนะคะไม่ทำถือว่าพลาดมากจริงๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ไหนๆเราก็เอามาแบ่งปันกันแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางเลยทั้งทาง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ทาง TikTok เลยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ